พาดหัวข่าววันนี้ ราคาน้ำมันวันนี้ 27 มีนาคม 2563 ราคาน่าคบหาครับกับสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้ Channel วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาอัปเดตราคาน้ำมันเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้ Channel ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ๊อบบี้ Channel
ราคาน้ำมันจากปั๊มบางจาก แก๊สโซฮอล์95 ลิตรละ 18 บาท 85 สตางค์ แก๊สโซฮอล์ E20 ลิตรละ 15 บาท 84 สตางค์ แก๊สโซฮอล์ E85 ลิตรละ 15 บาท 14 สตางค์ แก๊สโซฮอล์91 ลิตรละ 18 บาท 58 สตางค์ ดีเซล ลิตรละ 20 บาท 79 สตางค์ แก๊ส NGV ลิตรละ 15 บาท 31 สตางค์ ดีเซลพรีเมียม ลิตรละ 24 บาท 66 สตางค์ ดีเซล B20 ลิตรละ 17 บาท 54 สตางค์ ดีเซล B10 ลิตรละ 17 บาท 79 สตางค์ครับ ราคาปั๊มปตท.วันนี้ แก๊สโซฮอล์95 วันนี้ลิตรละ 18 บาท 85 สตางค์ แก๊สโซฮอล์ E20 15 บาท 84 สตางค์ แก๊สโซฮอล์ E85 ลิตรละ 15 บาท 14 สตางค์ แก๊สโซฮอล์91 ลิตรละ 18 บาท 58 สตางค์ เบนซิน 95 ลิตรละ 26 บาท 26 สตางค์ ดีเซลธรรมดา 20 บาท 79 สตางค์ แก๊ส NGV ลิตรละ 15 บาท 31 สตางค์ ดีเซลพรีเมียม ลิตรละ 24 บาท 64 สตางค์ ดีเซล B20 ลิตรละ 17 บาท 54 สตางค์ ดีเซล B10 ลิตรละ 17 บาท 79 สตางค์ครับ